แนวข้อสอบพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการชุดที่หนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง พระราชบัญญัติบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเป็นฉบับในพศตามข้อใดกไก่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าขอไข่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกคอควายพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดงองูพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับเป็นพระราชบัญญัติบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ข้อสอง พระราชบัญญัติบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธยไว้ตามข้อใดกไก่วันที่สามกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกขอไข่วันที่สามกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดขอควายวันที่สิบสามกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกงองูวันที่สิบสามกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกไก่นะครับวันที่สามกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะฮะ ข้อสาม พระราชบัญญัติบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราขึ้นโดยคำแนะนำและยินยอมตามข้อใดกไก่วุฒิสภาขอไข่รัฐสภาขอควายนายกรัฐมนตรีงองูคณะรัฐมนตรี เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับรัฐสภานะครับ ข้อสี่ พระราชบัญญัติบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกมีผลบังคับใช้ตามข้อใดกไก่ตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาขอไข่ถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาขอควายสามวันหลังจากประกาศในราชกิจจานุเบกษางองูเจ็ดวันหลังจากประกาศในราชกิจจานุเบกษา เฉลยนะครับข้อนี้ตอบขอไข่นะครับถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ ข้อห้า พระราชบัญญัติบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกประกาศในราชกิจจานุเบกษาตามข้อใดกไก่วันที่หกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกขอไข่วันที่หกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกขอควายวันที่เจ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกงองูวันที่เจ็ดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกไก่นะครับวันที่หกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ข้อหก พระราชบัญญัติบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกมีผลบังคับใช้ตามข้อใดกไก่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกขอไข่วันที่เจ็ดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกขอควายวันที่แปดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดงองูวันที่แปดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกไก่นะครับวันที่เจ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ ข้อ เจ็ด พระราชบัญญัติบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ให้มีการยกเลิกพระราชบัญญัติตามข้อใด กไก่ พระราชบัญญัติระเบียบการปฏิบัติราชการของทบวงมหาวิทยาลัย พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ขอไข่ พระราชบัญญัติคณะกรรมการประถมศึกษา พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คอควาย พระราชบัญญัติคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า งองูถูกทุกข้อ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ ถูกทุกข้อนะครับ ข้อ แปด ข้อใดคือการจัดระเบียบราชการกระทรวงศึกษาธิการ กไก่ ระเบียบบริหารราชการในส่วนกลาง ขอไข่ ระเบียบบริหารราชการเขตพื้นที่การศึกษา คอควาย ระเบียบบริหารราชการในสถานศึกษาของรัฐที่จัดการศึกษาระดับปริญญาที่เป็นนิติบุคคล แต่ไม่รวมถึงการจัดการศึกษาที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกระทรวงอื่น ที่มีกฎหมายกำหนดไว้เป็นการเฉพาะ งองูถูกทุกข้อ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ ถูกทุกข้อนะครับ ข้อ เก้า การแบ่งส่วนราชการในส่วนกลางของกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นไปตามพระราชบัญญัตินี้ โดยให้มีหัวหน้าส่วนราชการขึ้นตรงต่อตามข้อใด กไก่ นายกรัฐมนตรี ขอไข่ สำนักงานรัฐมนตรี คอควาย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ งองูถูกทุกข้อ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ ให้ขึ้นตรงต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ข้อ สิบ ข้อใดคือหน้าที่การพิจารณาเสนอแผนการศึกษาแห่งชาติที่บูรณาการศาสนาศิลปะวัฒนธรรมและกีฬากับการศึกษาทุกระดับ กไก่ สำนักงานรัฐมนตรี ขอไข่ สำนักงานปลัดกระทรวง คอควาย สภาการศึกษา งองู สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ สภาการศึกษานะครับ แล้วพบกับแนวข้อสอบพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการในชุดต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ